อ่าโอเคนะครับของบันดีไปนะไปนราธิวาสด้วย ยานะครับ ยารักษาโรคนะครับไป แจกพี่น้องด้วยแต่สำหรับเจนรถ ambulance นะครับจะอยู่จังหวัดปัตตานี นะครับตามที่ประชุมกันเมื่อวานนะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ผมอยู่ที่มูลที่ส่งเสริมจริยธรรมริซาละห์นะวิทยุริซาละห์นี้เป็นตัวแทนจากจังหวัดกระบี่นะครับมาร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยยังไงครับอาจารย์กับการรวมตัวของพี่น้อง
ครับก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบินัสตาอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ คือเรามาในนามของชมรมสหกรณ์กระบี่ นะครับเรามีอยู่ทั้งหมดห้าสหกรณ์ในกระบี่ก็ได้รวบรวมเงินได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาร่วมกับพี่น้อง ก็มีสหกรณ์สกอฟะ
ครับ
อิสลามจำกัด แล้วก็สหกรณ์ตันมียะห์ แล้วก็สหกรณ์นูรุนแล้วก็สหกรณ์บารอกาแล้วก็อิบนุเอา
อืม
แล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากโรงโรงพยาบาล
อืม
จริยธรรมรวมแพทย์ด้วยได้นำขบวนในวันนี้นะครับเราก็
ครับ
มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องโดยปกติในทีมเครือข่ายสหกรณ์ของเราก็มีการช่วยเหลือ เวลาพี่น้องประสบกับความเดือดร้อนในทุกโอกาสนะครับเมื่อเรามีโอกาสเราก็จะจะรวบรวมกันแล้วก็ทำในลักษณะอย่างนี้มาหลายครั้ง
อืม
ครับเช่นนี้ก็ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้องของเราก็ มีความตั้งใจที่จะมา ช่วยเหลือพี่น้องอยู่
มากันทั้งหมดกี่คนครับ
มากันสองสองคันก็สิบสองคน
สิบสองคนแล้วก็วันนี้ภารกิจที่อาจจะไปนี่วันวันนี้ทางกระบี่จะไปเยี่ยมพี่น้องที่จังหวัดไหน
ครับ จะ จะไปเยี่ยมพี่น้องที่จังหวัดปัตตานี
อ๋อที่ปัตตานีระบุสถานที่แล้ว
นะครับ ยังไม่ระบุครับพอดีเขาจะมีไกด์พาไป
อ๋อ
น้องจิก
อ๋อหนองจิกหนองจิกก็ยังเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงยากนิดนึง
ครับแต่เขาบอกว่าจะมีเรืออินชาอัลลอฮ์
ได้ครับอินชาอัลลอฮ์
พอวันนี้จะได้นั่งเรือ อ่า
อินชาอัลลอฮ์นะครับ
อ่า
รถปุ๊บ ครับระดับน้ำที่จังหวัดปัตตานีนะครับตัวเมือง เดินเข้ามาเดินทางเข้ามา นี่คือเส้น หน้าบิ๊กซีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มี ระดับน้ำที่ท่วมขัง พอสมควรนะครับแต่ตอนนี้น้ำลด ฝั่ง หนึ่งสามารถที่จะขับสัญจรผ่านไปมาได้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งยังมีเป็นบาง พื้นที่นะครับที่ท่วมผิวจราจรสามารถที่จะเดินทางได้ สักช่องทางเดียวนะครับนี่ก็เป็นระดับน้ำล่าสุด ครับอันนี้เป็นสะพานสายหลักนะครับที่มุ่งหน้าสู่นราธิวาสนะครับก็คือเดินทางมาจากทางหาดใหญ่แล้วก็ผ่านตัวเมืองปัตตานีพื้นที่รับน้ำตรงนี้ทางด้านฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้านปะกาฮารังนะครับซึ่งแม่น้ำไหลผ่านมาถ้าเกิดเห็นจากกระแสน้ำเราก็ยังเห็นว่าน้ำค่อนข้างที่จะ ไหลเชี่ยวอยู่พอสมควรนะครับตามคาดการณ์ ในช่วงของ สามสี่ วันนี้ระดับน้ำก็ยังคงทรงตัวอยู่แต่ว่าบางพื้นที่ที่เราไปสำรวจวันนี้ บางพื้นที่น้ำลดสูงถึงห้าสิบเซนแล้วด้วยนะครับแต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เพราะว่าน้ำไม่สามารถที่จะไหลไปไหนได้ เนื่องจากว่าบางทีมีถนนกั้นอยู่นะครับแล้วก็ทำให้น้ำไม่สามารถที่จะไหลได้อย่างทันท่วงทีครับ ข้างหน้านี้เป็นพื้นที่ของเขตปะกาฮารังนะครับซึ่ง เป็นพื้นที่ลุ่มแล้วก็เป็นพื้นที่รับแอ่งน้ำ เห็นว่าจำนวน สี่ร้อย กว่าหลังคาเรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีน้ำท่วมค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร ครับดู ทางด้านหน้านะเห็นว่ามี มาทำเป็นเพิงเล็กๆอยู่บริเวณริมถนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูคุยกับเขาดูว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้าง วิดีโอ บ้าน บ้านอยู่ข้างในเหรอ
อยู่กันไหน
แล้ว อยู่ไม่ได้พังหรือว่าไง
ไม่ได้มาตรงนี้
อ๋อไม่แล้วมันพังไหม ไม่พัง แค่ท่วมมิดเลยเหรอ
เออ
แล้วก็ของอ่ะ เราไปดูบ้านบ้างไหม
อยากไปอ่ะ
ได้ไปดูไหม
ไปได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาเรือมา เดี๋ยวพาไปบ้าน วันนั้นมูลนิธิมาแล้วเขาเข้าเข้ามาช่วยอยู่ นี่ยาตีมครับยาตีมทีวี เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาเรือมาพาไปบ้าน
ได้ครับ